ไว้ให้คุยกัน
อยากได้คุณ โอเค แล้วเจอกันโชคดี
โชคดีครับ
ตาหลงตาเฟยเก็บร้าน
เฮ้ย ติดเป็นลูกอาเจกเนาะมึง
กุหลานคันสีแดงมอไซค์
มึงทำไมอ่ะ
มอไซค์คันสีเขียว
แล้ว แล้วจะทำไมกับพวกอ้วน
ทำไมกูอ่ะ
ทำไมอ่ะเฮ้ย
ของมังถูกไหม หรือจะให้ใครผิดหรือจะให้ใครผิด
เอาดิ
โอ้ยเอาอีกแล้ว
เอาดิ
หรือจะทำไม
ไอ้ต้มตีหมานี่มีเรื่องอีกครับ
หรือจะทำไมล่ะ
ไปเอามังมาเลย
เอาไหมอ่ะสองหนึ่งเหรอ ฮะมึงสองหนึ่งของกูเหรอ
ไม่ต้องถึงน้องอ้วหรอกว่าพอ
หยุดหยุดเลยทั้งคู่ทั้งสามคนหยุดเลย
ใจเย็นๆ
ไม่หยุดกูยิง
มึงเจอกูแน่
ถอยไป
มึงเจอกูแน่ต้าหลงต้าเฟย
ไม่หยุดกูยิง
เจอสักวันนึง
อา
ถ้าไม่ติดเอามึง
ถ้ามึงยังไม่หยุดกูยิง
มึงตรงนี้แล้ว
มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลย
คุณก็ก็หยุดเหมือนกัน
ใช่ไหม
โอเค
อาชาวครับ
ถอยไปตาหลงถอยไป
ลูกชายสุดที่รักครับ
เฮ้ย
หยุดทั้งสองคนแหละ
หลิว
กล่อง
มึงเอาปืนจ่อคุณโก๊ตไม่ได้นะ ไม่รู้ว่ามึงจะกากินังกันขนาดไหนแต่ถ้าเกิดมึงคิดจะเอาปืนจ่อคุณโก๊ต กูฆ่ามึงได้นะหลิว
เฮ้ย
ใจเย็นๆทุกคน
ไป
ก็นึกถึงวันที่เคย
พวกเราก็ญาติพี่น้องกันทั้งนั้นใจเย็น
ถ้าเลือกที่จะทิ้ง
คุ้มกันขบวน
ไปหาคนที่ทิ้งตัวเองแล้วก็เรื่องของคุณเลือกกันนะ
ใจเย็นค่ะ ไปส่งฮิโน
โก๊ตปล่อยมันไป
ไปกุหลาน
เดินทางปลอดภัยครับ
รถพร้อมหมดแล้วนะ
เดินทางปลอดภัยครับนะไว้เจอกันใหม่
ตั้งขบวนดีๆนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากอาประเสริฐ
เดี๋ยวผมไปหาที่ Freelife นะฮะ
ไล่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 
ว่าขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อนตั้งขบวนให้มันตรงๆก่อน ตั้งขบวนให้มันตรงๆขับเรียงกัน
ตั้งขบวนตรงๆเคยสบายใจกันหรือมั้งไหมเนี่ย
พ่อก็ดูดิมันกวนตีนผมก่อนน่ะ
ว่าจะฝากฝังอะไรหรือไว้ได้ไหมเนี่ย ถามจริงเหอะหรือจะปกครองได้ไหมที่เนี่ย
เอาเอาสักทางที่จะไปทางไหนไปสนามบินอ่ะ
ว่าจะปกครองเลยดูแลลูกจะได้หรือเปล่าเหอะ ทำแต่เรื่องอันตรายแบบเนี้ย
ปากที่รัก
แล้วข้าจะไว้ใจให้เต้ยอยู่กับเจ้าได้ไงในเมื่อเจ้าหาเรื่องใส่หัวทุกวันแบบเนี้ย
เออหลังๆ
ค่อยๆไปช้า
คุณไว้
ฮะอัวจะวางใจหรือได้ไงไอ้เช้า
พ่อ วางใจได้สิ ผมทำงานมาขนาดเนี้ย โอ้ย
อัวเหนื่อยใจว่ะ
พ่อแต่ก็เห็นอยู่ว่ามันหาเรื่องว่าไง
รู้ไหม
ข้าถามเจ้าหน่อยนะเจ้าเอาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายเคยคิดถึงหน้าลูกบ้างไหม
เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงระวังบนสะพาน
อะไร
แป๊บนึงนะทุกคนอยู่ในรถ หน่วยรบใครรบได้ลงมา บนสะพานบนสะพานเช็คสะพานหน่อย
อะไรวะ
เห็นคนอยู่บนสะพาน
ไหน
คุ้มกัน
ใครหรือเป็นอะไรเนี่ยไอ้เช้า
ไม่มีใช่ไหม ผมเห็นนะตาผมฝาดหรือเปล่าไม่รู้
เกิดอะไรขึ้นคะ
โอเคไปไปไป
ไอเสียงบอกเหมือน
เหมือนเห็นบนสะพานอ่ะ เออไอเสียงก็เห็น ระวังด้วยไปค่อยค่อยเคลื่อน ระวังด้วยนะครับ พ่อพ่อขับอยู่อะ
อ้าวใช่เหรอวัวขับเหรอ
ใช่
อ้าว แล้วลื้อลงไปทำไมเมื่อกี้ใครขับอะ
เมื่อกี้ running boy ขับ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ตอนแรกใครขับ
เป็น running น่าจะ
running boy ไปไหนไม่รู้ ตาแดงอะรีบไปเถอะ
ไปไปไป
ไปไปไปเคลื่อนพลไป
หรือเป็นอะไรของลือเนี่ยหรือประสักหลองไปแล้วไหม
ก็คุ้มกันพ่อมันไม่มันไม่ใช่ว่ามันจะปลอดภัยนะ
ใครจะมาทำอะไรวะ
จริงๆ
มันจะมาทำอัวหรือมาทำลือ
ไอเสียงยังเห็นเลยเมื่อกี้
แน่ใจนะว่าไม่ได้ตาฝาดอ่ะ
อัวว่าลือเสพติดสงครามไปแล้วอ่ะ
พ่อมันก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนคือเมื่อกี้แค่การลงรถแป๊บเดียวอ่ะ ว่าไง
ไอเทน่าหรือว่า
ว่าไงคะ
คิง ยังอยู่ในตัวมึง
ไม่คิงเนี่ย
ฮะ
ชาวนี่แหละชาวลิตนี่แหละไม่ใช่คิงหรอก
แล้วเรื่องเมื่อวาน
ลูกพ่อเนี่ย
อธิบายยังไง
เออได้ข่าวว่าเมื่อวานทำอะไรใคร
นั่นไงล่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีกระสุนปืนเอ้ยมีพารามอเตอร์อยู่ข้างหลัง
ไหน
อย่าไปแล้วเนี่ย
นั่นน่ะเครื่องร่อนเครื่องร่อนเครื่องร่อน ผมเห็นแล้วมันกระโดดมาจากสะพานเมื่อกี้ รีบเดินทางไปสนามบิน ไปสนามบินด่วนเลยตอนนี้ไป มีพารามอเตอร์อยู่ข้างบน คุ้มกันด้วย ผมเห็นเมื่อกี้อาเทน่าเห็นไหม
ข้าไม่แน่ใจอ่ะ
ลัมเบลเลอร์ได้ยินเสียงปืนไหมล่ะ
เจ้าแน่ใจนะว่ามันใช่จริงๆอ่ะ
ใช่เห็นพารามอเตอร์ลัมเบลเลอร์เลย
แล้วเจ้าไปก่อเรื่องอะไร
มีคนยิงปืนมาจาก
ทำไมถึงมี
ไม่ได้ก่อเรื่องอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้ว มีคนจะฆ่าเฮียนบ
ฮะ
นี่ไงปืนเห็นไหมเล่า หยุดบน
โอ้ยกูว่าอยู่ที่ไหนวะเนี่ยชีวิต
พ่อพ่อใจเย็นหลบดิเว้ย มันมีคนยิงจริงๆเนี่ย โอ้โอ้กระสุน หลังคารถ ใครยิงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เรียบร้อย โอ้โอ้อ้าโอ้ย
โอ้
พ่อ
ว่าไง
ใครยิงเราอ่ะมึนไปหมดแล้วตอนเนี้ย เราโดนรอบยิงอ่ะนั่นไงพารามอเตอร์
ไป
พารามอเตอร์อยู่ด้านหลัง โอ้โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงหยุดหยุดหยุด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรวุ่นวายไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ย
พี่หมี
รอบรอบ
คุณหนูระวังครับ
ชวลิต
พี่หมี พี่หมียิงใครอ่ะเมื่อกี้
พ่อมายิง
เมื่อกี้ใครอ่ะ
จะมาขัดจะขวางเข้ามันเป็นตัวอีกาไม่หรอ มาช่วย ข้ามาช่วยเจ้าเอง เจ้าไปได้เลยเดี๋ยวข้าจะจัดการให้
เออ คนนั้นคืออีกาเหรอ
เฮ้ย
อีกาหรือเหยี่ยว
หน้ามันคล้ายๆเหยี่ยวนะข้าว่ามันน่าข้าว่าข้าน่าจะมองผิดน่าจะเป็นเหยี่ยวมากกว่า
เอ้างั้น พี่หมีแล้วพี่เป็นตุลาการเหมือนกันแล้วพี่ยิงตุลาการด้วยกันทำไมอ่ะ
ก็มันมาทำร้ายเจ้าไงล่ะข้าต้องปกป้องเจ้า
โอ้โอเคพวกเรางั้นพาพ่อไปก่อน พ่อตุลาการยิงกันเอง
ขึ้นมา
เกี่ยวกับเราแล้ว
ไปค่ะ
เดี๋ยววันนี้คุณต่อมา
ไปพี่โบยะ
ขึ้นมาเลยค่ะ
กูปวดหัวว่ะ
ไปไปไป
กูก็ปวดหัวเหมือนกัน
ตามรีบไป
ไม่รู้อะไรเป็น
แล้วก็พี่หมี พี่หมี พี่หมีกับพี่เหี่ยวสู้กันงงคือเป็นตุลาการเหมือนกันแล้วสู้กันด้วยนะ
มึงสู้กัน
ปล่อยมันปล่อยมัน
ทำไมวะ
ปล่อยมันไปถ้ามัน
ปล่อยมันปล่อยมัน
ปล่อยมัน
ไปพ่อรีบขึ้นขึ้นเครื่องเหอะ
โอ้โหอัวปวดหัวชิบหายเลยอยากกลับบ้างแล้ว
เครื่องบินเครื่องบิน
เห็นไหมล่ะถ้าเกิดไม่คุ้มกันน่ะ โอ้ย
ระวังค่ะ
โอ้ย โอ้ย
ระวังระวังเอาเฮียนบขึ้นเครื่องให้ได้ก่อนไป
โอ้ต้อง
เมื่อกี้เขาชื่อพี่หมีพ่อ
ชื่ออาหมี
ใช่พี่หมีพี่หมีเป็นคน
แล้วลือไปรู้จัก
เป็นตุลาการ เขามาช่วยผมออกจากคุกไง ที่ผมมีเรื่องเมื่อคืนน่ะ
อย่าบอกนะ อยู่ที่นี่หรือติดคุกอีกแล้ว
งั้นไม่ต้องบอก
ใช่เมื่อคืนผมติดคุก
มึงนี่มึงไอ้ลูกเว้ย
มันคุมไม่ได้
ชีวิต
นั่นแหละแล้วคนเนี้ย
คนไหนมันก็อยู่
เฮ้ย
เออใครวะนาย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
จอดรถทุกคนจอดรถ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอีกอะมีอะไรอีก
เกิดอะไรขึ้น
คุณลง
พ่อทำไมได้กลับยากจังวะ
มีคนมาต้อนรับเฮียเสด็จวะ
เฮียเขาบอก
หรือไปดูลี่หรือไปดูลี่หรือไปดูลี่
โอ้โห
ขบวนเสด็จวะเฮีย
ไอ้ไอ้เช้าอย่าอย่าอย่าถือปืนเลยเชื่อกูเฮ้ย
ตำรวจ
โหดเยอะเลย
ใช่เหรอตำรวจเหรอ
เก็บเก็บ
ใครวะเนี่ย
ปืนคุยมันดีๆก่อนมาส่งเฮียมาส่งพ่อมึงไหมเนี่ย
ส่งใครนะนาย
ใครวะ
เฮียรู้จักตำรวจที่นี่ด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ยตำรวจสว
เฮ้ยคุณมาขวางอะไรทางพ่อผมจะกลับพวกคุณเป็นใครเนี่ย
อ้าวสวัสดีค่ะคุณนพเก้าดิฉัน
สวัสดี
ดิฉันเอบบี้สมาชิกวุฒิสภาสตรีหมายเลขหนึ่งแห่งนิวยอร์ก
โอ้มาเต็ม
เป็นสตรีเลขหนึ่งไงวะ
แล้วคุณมีอะไรจะคุยกับพ่อผมมาคือพ่อผมจะกลับช่วยหลบทางด้วยแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทำอะไรอ่ะพ่อผมไม่ได้ทำอะไรผิดแทนที่จะไปคุ้มกัน
ฉันไม่คุยกับคนกระจอกกระจอกแบบคุณได้ไหมคะชวลิต
โอ้โห
อ้าว
เฮ้ย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยววัววัวคุยเองไอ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 เช้า
คุณว่า
เช้าถอยมา
ว่าพ่อมันว่าผมกระจอกอ่ะ
เออหรือถอยมาหรือถอยมา
ใจเย็น
คุยเอง
มา
วัวกลัววัวกลัวกลัวใจหรือเหลือเกิน
วันนี้คุณก็เห็นแล้วนะคะรอบๆตัวดิฉันแปลกใจไหมล่ะว่าทำไมฉันสามารถมายืนอยู่ตรงนี้ในตำแหน่งนี้ได้
ก็
คือที่ปกติคนแก่ๆก็จะยืนกัน
แค่มา
โอ้โหนายไอเฮียโดนพูดดิ
ปาก
ดูผู้มึงพูดแก่ใส่หน้ากูเลยอ่ะอีหนู
มันก็แก่อยู่แล้วมั้ง
หรือเป็นใครช่วยหลบทางให้อัวกับฟรีไลท์ที
จะกลับแล้วเหรอคะ
อัวจะกลับแล้วไง
จะรีบกลับไปไหนล่ะคะ
อัวรู้ทุกอย่างนะว่าลื้อมาขวางอัวเพราะอะไรอัวอยากจะทำธุรกิจที่นี่หรือเข้าใจไหมอัวต้องการทำธุรกิจที่นี่หรือพยายามอย่ามาขวางทางอัวเลย
เราคุยกันก่อนก็ได้คุณนพเก้า
อัวไม่อยากคุยกับลือช่วยหลีกทางให้ที
จะหลีกทางกันง่ายๆอย่างนี้นะหรอคะ
แล้วจะเอาไงอ่ะ
จะทำธุรกิจที่นี่หรือเข้าใจไหม
อายุก็เยอะแล้วนะคะคุณนพเก้า
อืมอีน้องหนูคงนี้หรือไม่จักรู้จักว่าซะแล้ว
อยากตายแก่ไหมล่ะ
แก่ตายไหมตายแก่อะไรวะ
เดี๋ยวมึงเจอโดไม่รู้ล้ม
ตายแก่หรือแก่ตายดีนะ
ใจเย็น
หรือจำเอาไว้นะ เมือง Freelife ก็เอาอัวไม่อยู่ที่นี่ก็เอาอัวไม่อยู่เข้าใจไหม ถึงหรือจะไม่ระวังอัว หรือระวังลูกชายอัวให้ดีเข้าใจไหม ไปพวกเรา
คุณ
เดียว
สวครับ
ว่าไงคะคุณชวลิต
พ่อ คุณเมย์จะคุยกับพ่อผมละ คุยให้จบสิ คุยให้จบ
ถ้าอยากตายแก่อะมันกลับมาที่นี่อ่ะก็พาพวกกันมาเยอะๆนะ เพราะเวลาตายอ่ะจะได้ไม่เหงา
อีหนูคนนี้มันปักจักว่ะ
พ่อขึ้นรถทุกคน
มันปากดีจริงๆ
ทุก ทุกคนพาพ่อไปขึ้นรถเดี๋ยวเชอรี่จัดการเอง
รีบจัดการเลย
เดินไปขึ้นรถ
จะรีบไป
เฮียคะไปค่ะ
ไปกันเฮีย
อยู่คนเดียวได้เหรอน่ะ
ไปนาย
ไปเลยค่ะผู้แลน
ท่านผู้หญิงอันดับหนึ่งใช่ไหมครับ
จบเลย
คุณเป็นคุณผู้หญิงอันดับหนึ่งใช่ไหมครับคุณสวหญิงคุณแอปปี้
ตรีหมายเลขหนึ่งแห่งนิวยอร์ก
วัวขอฟังหนึ่ง
หยอกด้วย
ครับอีนางหนูฟังวัวไว้นะ
ดูจากสภาพของไม่มีคน
ก็แก่สองคำก็แก่ ไปแก่บนหัว
ก็แก่จริงอยู่วะ
โอ้
นะครับไปเถอะปะ
ไปไปไปทุกคนพาพ่อไปเดี๋ยวจัดการเอง
เหม็นสาบคนแก่
นี่
สาวเขาก็แก่
หันมามองที่ผมนะ มองมาที่ผมนะครับคุณสว จำประโยคนึงไว้ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณเจ๋งมาจากไหนผมไม่รู้หรอกนะว่านิวยอร์กนี่มันเป็นบ้านของคุณหรือคุณมีตำแหน่งอะไรหัวงอกหัวดำตำรวจข้างหลังคุณและบริการคุณเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ยผมก็ไม่กลัวหรอกนะครับ และจำไว้ประโยคเดียว ถ้าคิดจะยุ่งกับพ่อผมอะ มึงเจอกูแน่ ไปส่งพ่อขึ้นเครื่อง ส่งพ่อขึ้นเครื่อง
เครื่องอยู่ข้างหลังไง
ไปเฮีย
ชวลิตขึ้นมาค่ะ
เฮียเฮียไปเฮีย
ไป
พี่ใบอ่ะ แสดงว่ามันอยากเปิดศึกกับเราเหรอคุณโก๊ตไอ้สวน่ะ
ก็น่าสนุกดีนะ
โอเคถึงเครื่องแล้ว
ดูจังวะทำไมตอนมามาไม่ใช่
นี่แหลมกับเฮล่า
ไอ้ชาว
ไปด้วยดีกว่า
นายไม่ต้องไป
ครับพ่อ
เรือ เหมือนเดิมเลยทำอัวเสียหายไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ อัวต้องรีบกลับไปขอโทษเพื่อนเพื่อนอัวเนี่ย
ไม่ต้องห่วงพ่อเดี๋ยวผมจะ เอาตัวคนผิดมาลงโทษเอง แล้วก็ผมจะหาเงินชดใช้ทุกบาททุกสตางค์ ที่เขาเสียหายไป
หรือพูดอย่างนี้มารอบที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดแล้ว รอบแรกอัวยังไม่เคยได้ตังค์จากลือเลย
เอานะเฮียเดี๋ยวก็มีรอบที่สามร้อยเจ็ดสิบเก้า
เฮียจะเอาเท่าไหร่
ทำไมหรือมี
ไปเถอะพ่อขึ้นเครื่อง
ไม่ถามไม่เฉยไม่มี
ดูแลตัวเองด้วยทุกคน
ครับนะ
อัวต้องไปกล่อง
ครับพ่อ
โชคดีค่ะ
โชคดีเฮีย
เฮ้ยบางโพมึงแอบปล่อยลมยางเหรอ
ปะมูหลาน
อ๋ออ๋อกูกูเช็คล้อให้เช็คล้อให้เฮียเดี๋ยวมันไม่ปลอดภัย
เฮียระวังเครื่องระเบิดนะ
ไปกันเลยค่ะเฮล่า
อ๋อกูบอก
เอ่อทุกคน
ฮะ
อาหลิว หรือกลับไปอยู่กับ
เองเลย
ครอบครัวชาวจีนของลือเถอะ แล้วก็พยายามอย่าให้มาขัดแข้งขัดขาชวลิตแล้วกัน
โชคดี
ยังไงผมก็รู้ว่าอาหลิวมีเจตนาดี
จะรอดไหมวะ
ขอให้ผมตามหาคนที่ฆ่า
ว่าไงวัยรุ่น
เดี๋ยวผมจะกลับมาทำงานด้วยเหมือนเดิม
ได้ไปตามหาให้เจอนะคนที่ฆ่าเลยอ่ะหาให้เจอนะย้ำอับบาสว่าไง
ว่าไงวัยรุ่น พี่มีของจะมาขายอีกแล้วอ่ะ พี่มีของจะมาขายอีกแล้วอ่ะ
กลับเลยหรือเปล่าคะ
ฮะ
คุณคุณอับบาสคุณอยู่กับสวเมื่อกี้งั้นแสดงว่าคุณไปเอาของเขามาขายให้ผมปะเนี่ย
เปล่าเมื่อกี้ผมเอาลูกน้องไปให้เขาผมเป็นคนกลางผมขายทุกคนแหละใครให้เงินอ่ะ
อ่ะแล้วคุณจะขายอะไรให้ผมอ่ะ
เออของที่เองอยากได้กันแหละเชื่อพี่ดิ
ของเก่าก็ซื้อไปแล้วเอาเอาอะไรอีกอะเอามีอะไรจะขายอ่ะพูดมา
ไม่ผิดหวังหรอกแต่ราคามันสูงหน่อยนะ
แค่คุณให้ เนี่ยเมื่อวานคุณให้มาเจนเต้ผมมาเนี่ยชิบหายไวายวอดทั้งเมืองเนี่ย
อ้าวชอบไหมล่ะ
คุณมีอะไรจะขาย
ไหมล่ะ เออนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาของไปให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ จะเอาไหมล่ะ
ราคาเท่าไหร่บอกบอกราคาก่อนอับบาส
เอ๊ สี่ห้าล้านนั่นแหละ
สี่ห้าล้านงั้นนัดพรุ่งนี้เจอกัน โอเคนะ มาหาผมที่อู่แล้วกัน
จัดได้
สี่ห้าล้าน
ได้เลยวัยรุ่น
ขายเก่งจังวะ
สี่ห้า
เออว่าไงเฮดิ
อัพอัพบัสไดเล็กรู้จักเปล่า ไปละเจอกันจ้ะ
แม่งขาย
อ้าวโยฮันกูเป็นไร
ไปละ
อ้าวชิบหายแล้วโยฮันกูถ่ายรูปเยอะ
ครับเป็นลม
เป็นลมไปละ ไปทุกคนกลับฐาน วันนี้น่าจะได้หลับสบายหนึ่งคืน
ฐาน
เดี๋ยวก็หาเวลาว่างไปคุยกับชาวลิตแล้วกัน
มีสิ
เพิ่งไปกระทืบมันมา
โอเคเจอกันที่ฐาน โอเคครับทุกคนวันนี้ก็เรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ห้าพัน กว่าคนตรงนี้วันพรุ่งนี้เรื่องราวจะเป็นยังไง